สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะพาไปเที่ยวห้วยกระบอกนะคะในหนึ่งวันนะคะ ตามรอยลายแทงของมะไฟก้อนะคะ ที่ทำเอาไว้ทั้งหมดมีอยู่ สิบสาม จุดด้วยกันนะคะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้ป้าจะเก็บครบทั้ง สิบสาม จุดหรือเปล่า โดยเราจะเริ่มจากนะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากรพระราชวังสนามจันทร์นครปฐมนะคะ ไปแยกมาลัยแมนนะคะ เลี้ยวขวาผ่านราชภัฏแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตามคันคลองนะคะ ระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร ใช้เวลา สามสิบสาม นาทีเท่านั้นค่ะ ไปค่ะ และเราก็มาถึงศาลเจ้าซ้ำซันเกวดหว่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามี ผู้ใหญ่วีรยุทธ์นะคะ
สวัสดีครับ
เจ้าถิ่นจะมาแนะนำเลยค่ะ เชิญผู้ใหญ่ค่ะ
ส่วนมากเราชุมชนห้วยบอกก็จะแนะนำศาลเจ้านะครับ
อ่ะ
ที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของคนในชุมชนในห้วยกระบอกนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ว่า เรานับเคารพนับถือ เช่นอ่าอย่างศาลเจ้าซ้ำซันเกิดหวังของเราเนี่ย มันมีมาพร้อมๆกับชุมชนเราครับ
อืม
นี่คือได้การร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนและรอบๆชุมชนเรา
ค่ะ
ตลอดจนคนในชุมชนที่ย้ายถิ่นฐานไปทำมาหากินที่อื่นนะครับ
อ่า ค่ะ
ซึ่งไปสร้างความร่ำรวยหรือว่าไปประกอบกิจการใด
ก็ยังกลับมา
ก็ยังนึกถึงห้วยกระบอกแล้วก็กลับมา
ค่ะ
ครับจากเมื่อกี้ที่เราคุยกันด้านนอกนะครับ เราก็พาท่านเข้ามาชมด้านในศาลเจ้าเรา ศาลเจ้าซ้ำซ้อนเกล็ดหว่องนะครับ คือของเรามีอยู่ด้วยกันสองชุดตอนนี้
ค่ะ
นะครับ ชุดด้านหน้าที่เป็นองค์เจ้านี่เป็นทองเหลืองหล่อนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็อยู่อยู่นานนานพอสมควร ผมก็จำจำไม่ได้ว่า หล่อตั้งแต่เมื่อเมื่อใด แต่ข้างหลังเนี่ยมีจิตศรัทธาของคนในชุมชนนะครับ ซึ่งไปอัญเชิญ มาจากเมืองจีนเลย เป็นเป็นไม้แกะสลักตัวองค์องค์ท่านนะครับ
ค่ะ
เริ่มจากองค์แรกเลยที่เป็นประธานในนี้ ก็คือ องค์กลางนี่นะครับไทหวองหยา
อ่าเป็นที่หนึ่ง
และตามมาด้วย ทางด้านซ้ายมือขององค์ประธานก็คือ หงี่หวองหยา
อืม
นะครับ เป็นองค์ที่สอง และตามด้วยองค์สุดท้ายองค์ที่สาม ก็คือเซ่หวองหยานะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นองค์เจ้าที่เราชุมชนในห้วยบอกเคารพนับถือศรัทธาในตัวท่านนะครับ ก็ได้อัญเชิญแล้วก็สร้างศาลเจ้า เอาไว้เป็นที่ประทับของท่านนะครับ
ค่ะ
ในแต่ละปีเราจะมีงานสมโภช
ใช่
ตรงนี้
ค่ะ
ในวันเกิดเจ้า ซึ่งในแต่ละปีมันจะไม่ค่อยตรงกัน มันจะเลื่อนไปตามปฏิทินของจีนนะครับ
อ่า ค่ะ และเรามาถึงที่นี่ค่ะศาลาตึกนะคะซึ่งเป็นที่ที่ใช้พักสำหรับการเดินทางไปนมัสการพระแท่นดงรังนะคะสร้างขึ้น โดยสมเด็จพระศรีพัชรินทราในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะขณะนี้นะคะชาวบ้านเขากำลังทำความสะอาดกันนะคะเพื่อบูรณะต่อไปนะคะป้าก็นะคะได้เวลาจับจอบจับเสียมไปช่วยเขานะคะไปค่ะ และเราก็มาถึงนะคะโรงเรียนเทพวิทยานะคะซึ่งใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันนะคะแล้วด้านหลังนี้ก็คือรูปปั้นนะคะของหลวงสิทธิเทพการนะคะผู้มอบที่ดิน สำหรับใช้ในการสร้างโรงเรียนและวัดแห่งนี้ค่ะ และจุดเช็คอินต่อไปนะคะก็คือร้านจันเจริญนั่นเองนะคะมาถึงห้วยกระบอกแล้วไม่แวะไม่ได้
ครับ
วันนี้เราสั่งรายการอาหารไปหลายอย่างเราจะบอกรายการเป็นภาษา
กินแค่ครับ
ขากาอ่าอาฉุกลองแนะนำที่เราสั่งไป
อ่าอยู่
มาใกล้
ตาจูเกียบตาโล
อ่า
แล้วก็
จูตู้
คุกว่าตุนตองตุน ตอนกำ
สอนกำ
จูตู้ตุนตองกุย
อ่า
แล้วก็ชาปั้นเถียว
แล้วก็จูตู้เช่า
จูตู้ชาหามช่อย
หำช่อยและนี่ก็คือขาหมูนะคะคิดดูนะคะ
อ่าจูเกียบ
ว่าขายดีขนาดไหนเป็นกะละมังกะละมังนะคะ
ตาลูตาลูจูเกียบ
อ่าป้ารู้เดี๋ยวเราจะซื้อกลับบ้านหนึ่งขาเตรียมมาให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
เออเออเออ ครับ
อ่าโอเคค่ะต่อไปนะคะกำลังเช่าปั้นเถียว
ข้าวปั้นเถียว
อ่า อันนี้ก็ห้ามพลาด
ข้าวของหินปั้น
ทองหยินปั้นบางคนอาจจะเรียกปั้นเถียวเช่าแต่เราจะเรียกเช่าปั้นเถียวนะคะ นี่ใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วเพราะว่าอะไรมันเป็นกระทะเหล็กเวลาผัดแล้วอ่ะเส้นมันจะหอมคล้ายๆกับที่เราไปกินราดหน้านั่นแหละนะ
อืม อืมมันอร่อยที่กระทะมัน
มันอร่อยที่กระทะเดี๋ยวเอากระทะกลับบ้านไปด้วย
<laughs>
เราก็จะใส่อะไรบ้างนะคะยิ้วจุ้งหยุก
จูอยู่
ยิ้ว
นี่อยู่อยู่แถวก่อนที่
แถวก้อน แล้วปั้นเขียว
บ้านเถียว
ล็อกยิติดอ่อซีหยิว
ยี่หยิวบูจีหยิว
วูซีหยิว
อืม
แล้วก็สุดท้ายล็อกชุ้งใส่ลงไปกำหนึ่งเลยนะคะต้นหอมนะคะชุ้งนั่นเอง กลิ่นหอมมาแล้วนะคะ และเสบียงทั้งหมดก็มาแล้วนะคะมาค่ะเราเริ่มลงมือกันเลยแล้วกันนะคะ เราจะต้องเริ่มจากขาหมูก่อนเลย เอาตรงมันๆนี่แหละเพราะว่าเราไม่กลัวอ้วนไงมันเกี้ยงผุย วันนี้เราได้รับเกียรติจากศิษย์พี่ศิษย์น้องอาจารย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรมาช่วยชิมนะคะ ราดน้ำจิ้มนี้ไป ซึ่งทั้งสามคนเนี้ยเป็นพวกไม่กลัวอ้วนทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
เราจัดขาหมูไปเลย นุ่มมาก
นิ่มค่ะ นุ่มและนิ่ม
หอมกลิ่นเครื่องเทศ และจุดเช็คอินต่อไปนะคะก็คือโรงตีมีดนั่นเองนะคะเนี่ยค่ะจัดมีดไปแล้วนะคะคมมากเลยอันนี้เวลาไปใช้ต้องระวังด้วยนะคะจะเป็นบริเวณด้านนี้นะคะปกติเขาจะตีกันช่วงเช้านะคะตอนนี้เขาเลิกตีแล้วค่ะแล้วก็ถ้าเกิดต้องการซื้อผลิตภัณฑ์นะคะก็จะมีขายอยู่ด้านหน้านั่นเองนะคะ และจุดต่อไปนะคะก็คือชมรมจีนแคะห้วยกระบอกนั่นเองค่ะที่ตรงนี้เนี่ยเดิมเป็นบ้านของท่านสสอัครเดชนะคะสส ราชบุรีนะคะ ซึ่งทางชมรมเนี่ยได้เช่าเป็นที่ทำการตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วบริเวณชมรมรอบๆเนี่ยนะคะปกติจะมีอาหารจีนแคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆจำหน่ายด้วยนะคะพร้อมทั้งมี ของใช้บางอย่างที่ลูกหลานคิดว่า น่าจะเอามาไว้ที่นี่น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าแล้วต่อไปทางชมรมก็มีโครงการนะคะที่จะจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์น่าแวะมาเยี่ยมเยียนมาถ่ายรูปแบบนี้ค่ะ และมุมด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนบ้านโบราณนะคะที่ยังคงอยู่นะคะ สามารถที่จะมาถ่ายรูปนะคะโพสท่าสวยๆกับแนวกำแพงแบบนี้ได้นะคะ และจุดต่อไปนะคะก็คือเตาเผาโบราณตอนนี้เราข้ามมาที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะคะเราจะมีอยู่สองเตาด้วยกันก็คือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองซึ่งแสดงให้เห็นว่าตรงนี้เป็นชุมชนใหญ่ในอดีตมาก่อนนะคะก็สำหรับท่านที่สนใจประวัติศาสตร์แวะมาชมได้นะคะในทริปเที่ยวห้วยกระบอกหนึ่งวันเนี่ยจุดนี้น่าแวะค่ะ แล้วก็จบทริปหนึ่งวันห้วยกระบอกนะคะที่เตาเผาโบราณบ้านหมอสอนี่เองนะคะ เอ่อเราจะมีอยู่สามที่ที่เราไม่ได้แวะนะคะเนื่องจากเมื่อกี้นี่เราฝอยแล้วเราก็กินนานไปหน่อยก็คือวัดหลวงปู่หลิววัดหลวงปู่แพ้วแล้วก็บ้านโบราณร้อยปีนะคะสำหรับท่านใดที่สะดวกนะคะแนะนำนะคะเชิญมาเที่ยวด้วยกันนะคะที่บ้านห้วยกระบอกค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ